สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนาคาเทพ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณจอห์นเดอะไวท์สวัสดีคุณจันรัศมี
สวัสดีครับพี่เนตร
ค่ะสวัสดีค่ะ
กับท่านร้อยตำรวจตรีบัญชนะถูกไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยวครับก่อนแรกแนะนำก่อนครับว่าพี่สองท่านเป็นใครกันบ้าง
ครับผม
พี่วันชนะแนะนำหน่อยร้อยตำรวจตรีวันชนะเป็น
พี่
อ๋อเป็นผู้ไกล่เกลี่ย
ผู้ไก่เกลี่ย
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พี่จะมาจับใครวะครับวันนี้
ไม่ได้จับใครหรอก
เกษียณแล้วเกษียณแล้ว
เกษียณแล้ว
อ๋อ
เกษียณ
เกษียณ
โอเค
เกษียณแล้ว
แล้ว
ส่วนพี่
พี่จันรัศมี
ครับ
ภรรยา
อาจารย์จันรัศมี
ครับตอนนี้เราอยู่ที่
เป็นภรรยาของ
ครับ
ท่านวันชนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
บ้านกาดน้ำทองจังหวัด
จังหวัดแพร่
จังหวัดแพร่
อำเภอเมืองอยู่หมู่บ้านกาดน้ำทอง
อ๋อ
บ้านกาดน้ำทองนะครับผมเคยมาที่นี่ประมาณ2 ครั้งนะครั้งนี้ครั้งที่ 2หรือมาครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้ครั้งที่2 เพราะวันนั้นที่มาพ่นยานี่ไม่ได้มาบ้านท่านเนาะ
ค่ะ ค่ะครั้งที่สอง
ครับผม
ค่ะไม่ได้มา
วันนั้นไป
กองบังคับการ
ที่กองบังคับการ คืออย่างนี้นะครับเราเนี่ย วันนี้เรามีโอกาสได้มาอุตรดิตถ์เราก็เลยมาจังหวัดแพร่เพราะว่าท่านวันชนะเนี่ยและท่านจันรัศมีนี่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายผมทั้งคู่เลยนะเป็นตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนาคาเทพหรือเสริมอาหารนาคาเทพนะ
ครับ ครับ
วันนี้จะถามว่าพี่วันชนะเป็นอะไรก่อนที่จะมากินนาคาเทพ
เป็นความดันเบาหวาน
ครับ
นะครับ
ไขมัน
แล้วก็ไขมัน
แล้วมีโรคไตระยะที่3ด้วย
เบาหวาน
โรคไตมาทราบที่หลัง
ด้วย
เอาโรคไตทราบที่หลังเหรอระยะที่ 3นะนี่คือยานะนี่เราไม่ให้ดูยี่ห้อนะนี่
ครับ
ครับ
คือยานะเดี๋ยวเอาของเราหลบก่อน
นี่คือยาหมอ
นี่คือยาที่ยาหมอที่คุณวันชนะจะต้องกินเนี่ยเขาจ่ายยามาให้ขนาดนี้
ค่ะ
ซึ่งเยอะมากนะแต่เดี๋ยวนี้คุณ
ทุกวันนี้พี่กินข้าวหรือกินยาครับพี่
ไม่
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทานแล้วครับทาน
ได้ทานยาคุณหมอยาโรงพยาบาลมานี่ตั้งแต่ วันที่23ตุลาตั้งแต่ท่าน
ธนาคารเทพ
นาคาเทพมา
มา
ถ้าสั่งบอกว่าไม่ต้องทานเราก็เสียง
วันนั้น ครับ วันนั้นเนี่ยผมเล่าให้ฟังพี่จอน
ครับ
ผมไปที่จังหวัด
เชียงใหม่
เชียงใหม่นะไปเจอพี่จริงๆผมวันนั้นพูดตรงนะพี่วันชนะผมไม่คิดจะไปเชียงใหม่หรอกแต่พี่วันชนะสนใจอาหารเสริมผม
ใช่
แล้วพี่บอกพี่ไม่สบาย ผมก็คิดว่าเอ้ยพี่ต้องไปอบรมเชียงใหม่ รับไปประกาศใช่ไหม
มาประกาศใช่
ผมคิดว่าถ้าผมไปที่นู่นนะผมต้องเจอพี่วันชนะนะคือตอนนั้นเขาก็ยังไม่รู้จะกินของเราป่ะนะจอน
ครับ
เราก็เลยไปเจอกันเชียงใหม่แล้วขากลับมาเนี่ยผมก็ตามเขามาที่นี่แล้วผมก็ได้มาเจอวันรุ่งขึ้นผมก็ตามมาที่นี่นะแล้วผมก็มาเจอพี่วันชนะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเป็นนู่นเป็นนี่ตอนนั้นหน้าเขาคล้ำกว่านี้นะ
วันรุ่งขึ้น ต้องตาม ครับ
หน้าเขาคล้ำกว่านี้
ใช่หน้าดำ
หน้าดำแล้วก็ ผมก็เลยมาคุยตอนแรกคุยไปคุยมากะจะขายแหละเลยมาถวายเจ้าแม่ท่านจันรัศมีไปเลยจำได้ว่า2
อืม
ขวดนะ
ครับสองคน
ให้ฟรีไปเลย2 ขวดเพราะว่าเนี่ยเราเป็นผู้ไกล่เกลี่ยด้วยกัน
ครับ
หลังจากนั้นพี่วันชนะก็ได้กิน กินประมาณกี่วันพี่
ครับ กินประมาณเท่าไหร่นะ
เดือนได้ไหมหรือ20 กว่าวัน
ทานได้ประมาณ
ไม่ถึงฮะไม่ถึงประมาณ20 วัน
เนาะประมาณนั้น
20 วัน
แผลทุกอย่างแห้ง
ครับ
ตอนนั้นมีแผลเบาหวานเหรอ
มีแผลเบาหวานครับ
แผลเบาหวาน
ที่ขาเหรอฮะ
ขาตอนแรกไม่ได้ถ่ายไว้เนาะ
ที่ขาครับ
อ๋อเสียดายไม่ได้
มาเห็น
กินไป 20 วัน
ถ่ายไว้
อ่ะ
ใช่มาเห็นตอนมันแห้งแล้ว
20 วัน มันแห้ง
คือตอนแรกไม่รู้ว่าจะแห้งใช่ไหม
ใช่
กินไปกินมาแล้วแห้งแล้วผลดีอะไรรู้ไหมจอน
คือ
ครับ
ท่านอาจารย์จันทร์รัศมีเนี่ย
ครับ
ท่านก็แอบกินของสามีท่านด้วยเพราะท่านเป็นโรคอะไรนะลองบอกหน่อยครับ
เป็นเนี่ย
พี่เป็นอะไรครับคุณพี่
เป็นอะไรนะเขาเรียกว่า
ข้อมือ
เอ็น
ข้อมือ
อักเสบ
ข้อมืออักเสบ
อักเสบเอ็นเหมือนกับเอ็นอักเสบแล้วก็มันจะมือล็อกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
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 แล้วก็ขาเข่าเสื่อม
เข่าเสื่อม
ครับ
ครับ
ก็ทานไป ประมาณไม่ถึง2 อาทิตย์ก็ว่าเอ๊ะมันรู้สึกมันหายไปขึ้นลงขึ้นลงคนขึ้นไปชั้นสองชั้นสามก็ลืมปวดไปเลย
ครับ
คือปกติท่านอาจารย์
อ๋อ
ใช่
จันทร์รัศมีท่านจะบอกว่า
นะ
ท่านจะต้องผ่าตัด
ครับ
ผ่า
ใช่
เพราะว่าดูจากภาพเอ็กซเรย์ให้ผมดูนะโอ้โหเข่าแบบแย่มากเลยนะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็ตรงนี้ก็รู้สึกตรงนี้ก็จะต้องผ่าตัด
เออ
ใช่
ตรงเข่าต้องผ่าตัดเท่าไหร่รู้ไหมจอน
ครับ
ค่ะ
200,000
200,000แล้วก็เนี่ยก็
ตรงมืออีก 20,000 แต่พอดีมีโควิดไงก็เลยชะลอ
20,000
อ๋อ
ไปก่อน
ใช่
แล้วพอดีก็ท่านวันธนะไปเจอผม
ครับ
เราก็เลยมีบุญวาสนาร่วมกันนะท่านอาจารย์นะ <laughs> คือเรื่องพวกนี้นะท่านผู้ชมครับบางคนนี่นะกราบแทบเท้าเขาก็ไม่กินนะเขาก็ไม่เชื่อนะ
ไม่กินถ้าใช่
มีอยู่คนนะท่านวันธนะร้อยตำรวจตรีวันธนะผมเนี่ยบอกเขาว่าถ้าคุณกินแล้วมันไม่หายนะหรือมันไม่ดีขึ้นนะผมให้คุณ50,000เขายังไม่กินเลยผมก็สาธุเอาแล้วแต่เวรแต่กรรมอย่างนั้นช่วยไม่ได้เพราะว่าผมเชื่อมันหายแน่นอนโรคไตอ่ะ
อืม อืม
เหมือนวันนี้จอนที่เราไปหาน้องบัสอ่ะ
ครับ เอา ครับเอางี้นะพี่เทพนะผมถามต่อหน้าเขาเลย
ที่เป็น
อ่าครับ
คิดว่าเขาไม่อยู่แล้วกัน
อ่า
คิดว่าเขาไม่อยู่พูดแบบไม่ต้องเกรงใจช่างแม่เลย
ครับครับ โอเคเอาว่ามาเลย
ตอนเข้ามาให้เนี่ยกล้ากินไหมพี่
วัดใจไง
วัดใจ
วัดใจหมายถึงว่าท่านอุตส่าห์ขับรถมาหาเราถึงแพร่
จะ
อ่า
นะผมก็วัดใจมากินก็กินผมเลย ท่าน บอกว่ายาโรงพยาบาลตอนนี้ไม่ต้องทาน
ท่านบอกว่า
เชื่อ
ผมบอกเขาอย่างนั้นเลย
เชื่อไหมตอนนั้นเชื่อ
ผมก็วัดใจไง
เขาไม่ทานยาโรงพยาบาลเลยนะจอน
ผมไม่ทานยาโรงพยาบาลเลย
เชื่อตอนนั้นแบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ผมวัดใจนะไอ้เชื่อหรือไม่เชื่อผมไม่ว่าแต่ผมวัดใจไง
ก็บอกว่าก็ถามบอกว่า
วัดใจเลย
หมายถึงว่าถ้าเป็นอะไร
จะกินไหมก็แล้วแต่ก็ว่า
ครับเอานี่เขาถามภรรยาเขาถามว่ากินดีไหมภรรยาบอกก็แล้วแต่เขาก็เลยลุย
เราก็เข้าโรงพยาบาล
อ๋อคือพี่ถามภรรยาก่อนว่ากินดีไหม
ใช่
ก็วัดใจแล้วไงบอกว่าท่าน
ก็ลองทานดู
พี่ตอบว่าไงครับ
ก็แล้วแต่ก็ลองทานดู
ก็แล้วแต่เป็นคำตอบที่แล้วแต่เธอแล้วกัน
ก็แล้วแต่เธอก็แล้วแต่เธอ
เธออยากกินก็เรื่องของเธอ
ก็ลองทานดูแต่เรารู้อยู่แล้วแหละว่าไม่เป็นอะไรกินแล้วมันต้องหายอะไร
อ่า
ครับเพราะมันเป็นสมุนไพรไง
อย่างเงี้ย
อ่า
จอนมันไม่มีสารเคมีไงจอน
แล้วหลังจากนั้นกินเลย
ทานเลยครับทานมาตลอดเลยตอนนี้นะ
คืองี้จอน
ทานมาแล้วทุกอย่างมันดี
อย่างที่เล่าเมื่อกี้พี่วันชนะผมไม่ตั้งใจไปเชียงใหม่นะผมไปเชียงใหม่เนี่ยเพื่ออยากจะเจอพี่นะพี่บอกว่าเดี๋ยวหลังไปเชียงใหม่ก่อนนะแล้วเราค่อยคุยกันเรื่องอาหารเสริมเพราะพี่บอกว่าโอ้ผมซื้อมาอะไรนะผมเพิ่งซื้ออะไรมานะ1,000 กว่าบาท
ใช่
1,000 กว่าบาท 1,900
ผมยังไม่ได้กินเลย
ครับ
1,990 ขวดยังอยู่
แล้วคนไทยจอนคนไทยเป็นอย่างนี้นะเว้ย
อืม
ซื้อของแพงมากูต้องกินก่อนไอ้ของถูกเรากินทีหลังใช่ไหม
คือมันอย่างนี้ผมนั่งดูทีวีเขาโฆษณาอะไรผมก็ซื้อเอาทางในทางโฆษณานี่แหละ
ครับ
อ๋อกดซื้อเลย
ซื้อทางซื้อเลย
เห็นกดสั่งอะไรอีกอ่ะบอกไม่ได้
พูด ถึงอะไรครับพูดถึง
พูดถึงอาหารเสริมตัวแรกที่เขาซื้อ
เนี่ยฮะ ที่แก้เนี่ย
ใช้เหมือนคำแรกวัดใจ
แก้เบาวง
วัดใจ
วัดใจไปเลย
แล้วผมมาเจอนะจอนผมมาเจอพี่เขาที่พี่วันชนะ ร้อยตำรวจตรีวันชนะเนี่ยที่เชียงใหม่นะ
ครับ
ผมก็วันนั้นก็พี่เขากลับก่อนเนาะพี่ก็แยกกลับก่อน
ครับ
ผมก็คิดยังไงไม่รู้ผมก็ต้องมาเพราะว่าตรงที่ไปเชียงใหม่ยังคุยกันไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
เพราะไม่มีเวลาคุยกันมาก
ผมก็เลยมา ไม่มีเวลาคุยกันโอ้เรื่องเยอะแยะวันนั้นเขาประชุมแจกอันนั้นกันผมก็เลยมาที่นี่ เสร็จผมก็ได้เจอแล้วก็ได้คุยพูดตรงว่าผมก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดเขาไม่กินก็ถือว่าแล้วไปใช่ไหมแต่ผมมั่นใจนะว่าถ้าพี่กินมันจะดีถูกไหมพี่วัฒนะก็ดันเขาดันกินนะจอน
อืมอืม
แล้วไม่ดันกินคนเดียวไม่พอแฟนก็ดันกินด้วยเพราะฉะนั้นสองคนเลยกลายเป็น
พอมันดี ผมดีใจ
ตัวแทนจำหน่าย
คือพี่กินเสร็จแล้วพี่บอกภรรยาพี่เธอต้องวัดใจแบบฉัน
ครับ
ไม่บอกเลยพี่แอบกินเลย
อ๋อแอบกินเลย
เขาแอบทานนะเขาแอบทานแล้วปรากฏว่ามันดีพอมันหายปุ๊บผมความดีใจผมนะผมโทรหาท่านเทพ
อ่า
ครับ
ไม่
ท่านเทพท่านก็
ทีแรก
หายอะไรโรคแรกเอาโรคแรกก่อน
คือเนี่ยแผลเบาหวานผมนี่ไงแผลผมแห้ง
แผลแห้ง
ก่อนหน้านี้ไม่หายเลย
เอาตอนไม่อยากมันคันไง
มันจะเลอะไงจอนมันจะเลอะแผลเบาหวานมัน
มันยิ่งเกา
มันจะเลอะแล้วมัน
จะเลอะ
ยิ่งคัน
ลามมาถึงนี่ท่านเห็นไหม
ครับ
มันจะลาม
มันจะเลอะแล้วมันก็จะคันแล้วมันจะโอ้โหทรมานแสบ
พออีกหน่อย มันจะต้องตัดขาถ้ามันเน่าไปเยอะๆ
ถูกต้อง
อันนี้ไม่ควรวัดใจแล้ว
คือจอนแผลเบาหวานเนี่ย
หมอขู่แล้วอ่ะ
แผลเบาหวานเนี่ยมันรักษาไม่หายหรอกถ้าเกิดช้าปุ๊บมันจะถ้าไม่ตัดมันจะติดเชื้อในกระแสเลือด
อ่า ครับ อ่า
มันก็จะตายเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรารักษาแผลเบาหวานต้องกินนาคาเทพนี่ถูกต้อง
พอกินไปปุ๊บเบาหวานดีขึ้นแล้ว
ครับน้ำตาไอ้แผลดี
เริ่มเชื่อแล้วตอนนั้นเริ่มแบบ
เขาเริ่มเชื่อ
ตอนแรกเขาเอาไปกิน2 ขวดก่อนจอนเขา
แล้วก็ผมก็ทานตลอด
ครับ
ยังไม่เป็นตัวแทนเขาก็มาคุยกับผมผมก็บอกว่าเอาไปเลยไม่เป็นไรพี่ เราเป็นผู้ไกล่เกลี่ยด้วยกัน พี่เป็นตัวแทนเลยเอาไปขายก่อนขายไม่ได้ไม่ต้องจ่ายขายได้ค่อยมาจ่ายจริงไหม
จริงครับอันนี้เรื่องจริง
เรานี่แฟร์ๆนะเราพูดตรงๆนะเราแต่ไม่ได้ให้กับทุกคนนะ
ครับผม
เราให้กับคนที่เรามั่นใจว่าเขาเป็นคนดีแล้วเขาก็ไม่เบี้ยวเราบางคนให้ไปก็หายไปเลยแต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้คิดอย่างนั้นท่านอาจารย์เราไม่ได้คิดอย่างนั้นเราคิดว่าเอ้ยอย่างน้อยให้เขาได้หาย
ค่ะ
เขาจะไม่จ่ายเราจะไม่เป็นไร
แล้วโรคที่สองคืออะไรครับที่พี่
ตอนหลังตามมาคือไต
เพิ่งรู้
เพิ่งรู้เพราะไปตรวจอีกรอบหนึ่งหมอบอกว่าตอนนี้ไตอันดับ3เอาผมเข้าไป อะไรนะ
ไตอันดับสามหมายถึงต้อง
ระยะ 3 ระยะ3ไตมันมีอยู่5ระยะ
ระยะ 3 5ระยะ
ระยะสุดท้ายคือระยะที่5เนี่ยมันจะเหลือต่ำกว่า 15%
เข้าไปในห้อง
อ๋อระยะสามแล้วติดหนึ่งในห้าแล้วเนี่ยพี่เนี่ย
ครับระยะ ครับเข้าระยะ3หมอก็ให้ผมแนะให้ผมส่งไปอีกห้องหนึ่งคือห้องที่ เขามีเจ้าหน้าที่จะแนะนำว่าควรจะทำยังไง
ครับ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ไปฟื้นฟู
คือไปจะให้ฟื้นฟูก่อน
อ่า
ระยะ3มันอย่างนี้จอนระยะ3คือไตเหลือ 50% เอง
50%
อ๋อ
ไตมันตายไป 50% แล้วนะระยะ3คือเหลือครึ่งเดียวนะ เนี่ย
แล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจากทานยาไปแล้วเป็นไงบ้าง
ก็มันไม่เป็น
อาหารเสริม
ร้านอาหารเสริมนะอาหารเสริม
อาหารเสริม
เสริมอาหาร
เสริมอาหาร
อ่า
<laughs> โอ้เรียกหลายๆอย่าง
ทานนาคาเทพเหรอ
อาหารนาคาเทพเรียกนาคาเทพแล้วกัน
ก็เดี๋ยวนี้มันดีหมดแล้วอะไตก็ไม่เป็นไรหมอก็ยังแปลกใจอยู่
ไตมันฟื้นฟูมาเกือบจะเป็น 100% จอนเข้าใจปะ
ไตมันฟื้น
หมอบอกว่าไงครับพอไปตรวจ
ก็ตอนหลังหมอคือผมเนี่ยจะไม่ไปฟังหมอ
ครับ
เพราะผมกลัวหมอพูด
เจาะเลือดเสร็จกลับบ้าน
กลับบ้านแล้วก็ให้พยาบาลไปรับยาให้
ครับครั้งที่ผ่านมาใช่ไหม
ใช่ทุกครั้งแต่ตอนนี้หมอขอพบ
ใช่ สอง
ผม
หมออยากรู้ไปทำอะไรมา
อยากรู้ว่าไปทำอะไรมามันทำไมทุกอย่างมัน
อ่า
happy ไปหมดดีไปหมด
อ่า อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริง
นี่แล้วดูยาหมอที่จอเนี่ยของพี่เขาเนี่ยยังกองอยู่ตรงนี้เลย
แต่เขาก็ยังให้ยาเรามาแต่ผมไม่ทาน
เขาให้ยาแต่พี่เขาก็เอามานะ
ทำไมไม่ขายต่อโรงพยาบาลเลยล่ะ
คือท่านผู้ชมเราดูนะครับเนี่ยยากองนี้เทียบกับกินนาคาเทพแค่ขวดเดียว
ขวดเดียว
ช่วยได้ทั้งทุกอย่างปรับสมดุลนะคือช่วยปรับสมดุลในร่างกายของพี่เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยมันมีความเสื่อมอยู่แล้วอย่างพี่อาจารย์จันรัศมีเนี่ยเดินในเขาก็เสื่อมใช่ไหม
โอเค อ่า
ค่ะ
ใช้มือมากตรงนี้ก็เสื่อมเพราะฉะนั้นพอเรากินแล้วมันดีขึ้น
ค่ะ ใช่
ตอนนี้เนี่ยเวลาผมคุยกับตัวแทนนะพี่วันธนานะผมจะบอกว่าเราบอกเขาเราก็ได้บุญแล้วนะเพราะเราจุดมุ่งหมายเรานะอาจารย์เราอยากให้เขาหาย
ใช่
ถ้าเขาไม่กินหรือเขาแบบพูดเป็นอื่นอันนั้นช่างเขาแต่เขาได้กินเราก็ได้บุญมากขึ้น
ช่าง เพราะท่านสอนผมไว้ว่าถ้าไปพูดกับใครถ้าอย่าไปเล่าลือเขา
ต้องแล้วหรือ แล้วหรือ
ครับ
เขาไม่สอนก็ไม่ต้องไปนั่น
หลังจากนั้น
ครับ
ถือว่าเขา
สามโรคพี่หายเลย
ตอนนี้ดีหมดแล้ว
ระยะเวลากินมานานเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้น
ตุลา ที่ท่านมาจน
ผมว่าไม่นานนะเพราะตอนนั้นผมมาพ่น
ตุลาพฤศจิ
ใช่
ยาในเดือน
กา
ใช่ใช่
ไหนอ่ะ
ตุลาพฤศจิกาธันวา
พ่นยาเจออาจารย์รัศมีอ่ะ
ตอนนั้น
มกรากุมภาเนี่ย4 เดือน
กินไป4 เดือน
เนี่ยเข้าเดือนที่
ไม่แต่จริงมันหายมาตั้งแต่ตอนแรกๆแล้ว
4 มันหายมาแต่ตอนแรกๆแล้วไง
หายตั้งแต่ทานได้เดือนกว่า
ครับ
ตั้งแต่
ผมมาพ่นยาเห็นไหมพ่นยานี่หน้าเขา
มาพ่นใช่ธันวา
อ๋อ
ใสเลยนะตอนนั้นหน้าพี่วันธนาใสเลยนะ
ตอนนั้นทานเริ่มทาน23ตุลาธันวานี่ก็หายหมดแล้วเพราะว่าธันวาวันที่อะไรอ่ะที่4หรือวันที่อะไร
ครับ
เรามาพ่นยา
ไปใช่
แล้ววันนั้นมานะจอน
เฮ้ย ธันวา5วันที่5
วันที่5
แล้ววันนั้นมานะจอนเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
ครับ
อาจารย์รัศมีบอกโอ้ หนูขโมยของสามีกินแล้วหนูหายปวดเข่าแล้วด้วยหนูไม่ต้องผ่า
ไม่ ใช่แขนข้อมือนี่จริงแบบต้องทุก3 เดือนอ่ะต้องไปฉีดยานะฉีดแล้วเจ็บเจ็บ
อืม ครับ
ใช่
เข่าก็ต้องอันนี้บอกว่าใช
เข่าเสื่อม่
มีภาพอยู่เดี๋ยวจะให้ภาพจอภาพของคุณพี่จันรัศมีเนี่ย
อืม ได้ครับได้
ลงในคลิปด้วย
ทานไปแล้วดีเมื่อกี้ใช้เวลาเท่าไหร่ตอนที่พี่ทานนะครับ
ก็ประมาณนะไม่ถึง2 อาทิตย์
เขาไม่ถึง2 อาทิตย์อ่ะ 10 กว่าวันเอง
เข่าเสื่อมนะ
ค่ะมันก็ไม่ปวดมันก็ไม่ดังก๊อบแก๊บมันไม่อะไร
มันไม่ปวด
ก็เดินขึ้นชั้นบนได้สบายพี่เขาบอกเมื่อกี้
ขึ้นใช่เมื่อก่อนนี่
เนี่ยชั้น 3
บางทีก็นอนห้องตรงเนี่ย ห้องพักใช่ชั้นลอยมาก
ของชั้นลอย ไม่อยากเดินขึ้นข้างบนปวดเข่าแต่ตอนนี้เดินขึ้นได้แล้ว
ใช่ ใช่ปวดเข่า ใช่เดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงตั้งหลาย
วันนี้นะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมวันนี้ผมไม่ได้มาดูสองคนในครอบครัวนี้นะหน้าตาเขา ปิ่มสุขกว่าครั้งแรกที่เจอกันนะเจอครั้งแรกนี่พี่ก็ยังงงๆว่าเฮ้ยกูจะกินดีไหมหรืออะไร
ผมก็กินนะครับผมก็กิน
นี่ก็เป็นโรคกรดไหลย้อน โรคกรดไหลย้อน
ริดสีดวงแต่สมองเสื่อมผมรักษาไม่ได้ <laughs> สมองเสื่อมเขาเสื่อมได้สมองผมเสื่อมแล้ว
เข่าเสื่อมนี่น่าจะดีขึ้นทุกคน
ใช่
คือวันที่เรามาครั้งแรกกับวันนี้มันต่างกัน
คือบางคนเนี่ยนะมันไม่ใช่ว่า ปุ๊บปั๊บมันใช้ได้อย่างใจมันไม่ใช่
ครับ
ใช่ไหมฮะมันไม่ใช่เทวดา
ใช่
ต้องค่อยๆคุณต้อง
ครับ
แล้วก็น้ำหนักมันก็จะลงด้วยเนาะ
ดูขึ้นนะ
ทุกทีนี่74ก็จะเหลือประมาณ68
โอ้นี่ท่านผู้ชมที่ไปลดน้ำหนักไอชุดละเป็น 3-4 หมื่นอ่ะ4 ชุดแสนกว่าฟังท่านอาจารย์จันรัศมีเลยนะว่าลงไปเท่านะ70เท่าไหร่นะ74เหลือ
74เหลือ 68
68นี่6 กิโลเลยนะ
ค่ะ
พี่วันชนะรู้ไหมเวลาไอ้ฟิตเนสที่มันต้องทำให้ลงมากๆเนี่ยเขาคิด
ใช่
2-3 โลนี่เป็นแสนนะ
นี่ก็ลงนะ
ค่าเทรนเนอร์เนี่ย
แล้ว
นี่ลงประมาณเท่าไหร่
ก็ลง ก็
ตอนนั้น 67 นะ
ตอนนี้เหลือ 60 64 มาตรฐานละหมอบอกให้อยู่ขนาดนี้
ครับ
ที่จริงหมอบอกให้ลงก็ยังไงก็จะลงได้ยังไง
ครับก็พอแล้วทีนี้พอแล้วทีนี้พอแล้วคืออย่างนี้ต่อไปเราก็ช่วยกันเนาะเรามาสายบุญ
ค่ะ
เราเป็นธุรกิจสั่งสมบุญเราอย่าไปหวังว่าจะขายเอาเงินเราอย่าไปหวังเราขายเพื่อช่วยคน
เพื่อช่วยคน
อย่างที่ผมบอกท่านวันชนะเนี่ยท่านผู้ไกล่เกลี่ยร่วมกันเนี่ยเราได้มีบุญเจอกันไงถ้าท่านไม่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยผมไม่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยเราก็ไม่ได้มาเจอกันนะ
ไม่เจอกันไม่เจอกัน
พอเราเจอกันปุ๊บเนี่ยเราได้ดูไลน์กันทุกวันไงแล้วท่านก็รู้สึกว่าท่านก็จะดูผมดูท่านท่านดูผมเนี่ยเราก็จะมี
คือวันนั้นนะครับมันไม่ใช่อะไรวันนั้นที่ท่านออกไลน์
รู้จักกัน
ว่าแก้เบาหวานได้อะไรได้นะผมก็ถึงไลน์ไปหาอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
ก็ว่า
ครับ
มันเบาหวานใช่ไหม
เอาทีนี้ผมถามอีกคำถามหนึ่ง หลังจากนั้นพี่เนี่ยมีไปบอกคนอื่นให้กินแล้วหายไหมที่
มีครับมี
มีคนอื่นดีขึ้นไหมลองเล่าเรื่องของคนอื่นบ้าง
ดีครับดี
เล่าเรื่อง
มีไหม
มีเกา
ก็
ลองเล่าไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้ไม่ต้องเอ่ยชื่อก็
ยาก
มีเป็นเกาต์ปวด
ได้
บวมปูดขึ้นมานะแล้วก็ใสแดงๆแล้วก็ทานไปมันแตกใช่แล้วก็ทีนี้เสร็จมันก็ปวดก็ให้ได้คุยกับท่านนาคาเทพก็บอกว่า
กรดยูริกนี่กรดยูริก
ครับ
ให้กินต่ออย่าหยุด
ครับ
กินกินกินไปตอนนี้ก็ดีดีแล้วก็หายก็ยุบมันไม่ปวดใช่มันก็ไม่ปวดไม่อะไรแล้วหายเสร็จแล้วก็กลับไปกินเหล้า
ยุบใช่ไหม มันจะยุบลง
มาถามบอกว่ามีอีกไหมของฟรี
ก็คือไม่ซื้อจอน
ไม่ซื้อ
อ๋อ
หายแต่ไม่ซื้อจะขอของฟรีให้ขวดใหญ่ไปด้วยนะเนี่ย
ให้ขวดใหญ่ๆแล้ว ให้ขวดใหญ่ไป
ขวดใหญ่นี่780นะขวดนึงอ่ะนี่อาจารย์รัศมีให้ไปเลยดีขึ้นพอดีขึ้นไม่ซื้อไปกินเหล้าเป็นเหมือนเดิมอีกจะมา
อ๋อ
เป็น
ขออีกอาจารย์บอกว่าคงไม่ได้แล้วเพราะอาจารย์ก็ซื้อเข้ามาเหมือนกัน คือท่านผู้ชมต้องฟังนะว่าพวกนี้เขามี limit ให้แค่บางคนพอสมควรเพราะเขาก็ซื้อผมเหมือนกันผมไม่ได้แจกฟรีนะทุกคนต้องคือเราจะแจกฟรีไม่ได้นะอาจารย์นะเพราะเราก็ต้องมีต้นทุนถ้าผมแจกฟรีผมแจกได้แค่สมมติว่าผมมีทุนอยู่ล้านนึงผมแจกได้กี่ขวดเองผมแจกได้
ใช่
30,000 กว่าขวดก็หมดแล้วผมไม่มีปัญญาแจกใครแล้วแต่ถ้าผมขายไปหมุนไปเรื่อยๆผมจะช่วยคนได้เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคนได้ ถูกไหมอาจารย์
ค่ะ
เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเราโมแต่แจกฟรีเงินล้านหนึ่งเราจะแป๊บเดียวก็หมดแต่ถ้าผม ขายไปแจกไปขายไปแจกไปผมอาจจะช่วยคนเป็นล้านคนก็ได้
ไม่บางทีแบบ ซื้ออย่างอื่นไปซื้อได้ปวดแล้วไปหาหมอ
หมอโดน1,000 กว่าบาทไปได้
ทีเป็นพันกว่าบาท 2,000 ไปได้
ของเรา 780ไม่ซื้อ
ทีนี้เสร็จ780
ไม่ซื้อ
แล้วก็ทานแล้วก็แบบสุขภาพก็ดี
ใช่
ทานยาหมอเยอะเดี๋ยวก็ไตพังอีก
ครับ
คนไทยนะจอนไอเบียร์3 ขวด 100ซื้อง่ายง่ายกินแป๊บเดียวก็หมดละไอนี่780กินทั้งเดือน
ครับอืม
ถูกไหมอาจารย์นี่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
กินเดือนนึงนะวันละเท่าไหร่รู้ไหมวันละ16 บาท16 บาทเอ๊ะวันเท่าไหร่26 บาท
26 บาท
26 บาท
26 บาทกระทิงแดง2 ขวดก็20 บาทแล้ว
ครับ
นะอันนี้ก็คือกระทิงแดง2 ขวดครึ่ง กินได้เดือนหนึ่ง
ค่ะ
นะ26 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วมีคำไหนอีกไหมที่ว่าปวดเข่าแล้วหาย
มีลายอื่นไหมมีลายอื่น
เวลาอื่นไหม
มีปวดหลังปวดหลังปวดเอวปวดขาปวดแล้วแม่ค้าในตลาดเขาบอกว่าทีแรกก็ไปหาหมอ
ครับ
ทานยาเยอะก็กลัวจะเป็นไตไปหาหมอหมอก็ไม่ได้วินิจฉัยไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรก็ทานนาคาเทพไปก็รู้สึกว่าดีขึ้น
ครับ ครับ ครับ
เขาก็ส่งต่อให้แม่ก็ทาน
ครับ
แม่เขาก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นถ้าเขาแบบคนแก่เนาะ70กว่าเขาบอกอยากเดินไม่มีแรงได้แต่นอนอยากจะเดินไปวัดได้เหมือนเมื่อก่อนก็เลยบอกว่าให้คุณยายทานไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวดีแล้วเดี๋ยวจะเชิญเจ้าของมาสัมภาษณ์คุณยายเลยว่าอย่างนี้
ครับ ไม่มีแรง ครับ ครับขอบคุณมากเมื่อกี้คุยกับพี่วันชนะบอกว่าเราต้องทำตัวเหมือนเทวดาเราไปโปรดเขาเขาจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรแค่เราไปบอกเขาเราได้บุญละ
ค่ะ ค่ะ
คือเรารู้เนี่ยเราวันนี้เราสามคนนี่รู้ไอ้จอนมันรู้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่เราสามคนนี่รู้ว่ากินแล้วดี
กินดีอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเห็นเขาป่วยเนี่ยถ้าเราไม่บอกเหมือนกับเราใจดำอ่ะ ผมก็เหมือนกันนะผมเห็นคนป่วยเนี่ยผมก็จะไปบอกเขาบางทีเดิมพันเงินอ่ะเอาไหมแล้วกินไม่หายผมให้50,000เลยเพราะผมมั่นใจไงบางคนก็ไม่กินนะท่านวันชนะ
ใช่
เออใช่เขา
ผมก็ อะไรมนุษย์เนี่ยมันไปเชื่อผมไม่อยากจะพูดเดี๋ยวไปโจมตี
ไอ้ที่โฆษณา
ใช่
หมอก็ไม่ได้อีกหมอเขาเรียนมาคนละทางกัน
ใช่ บางคนก็บอกว่าแบรนด์ไทยมันจะดีไหมชอบ
แล้วนี่หน้าใครก็ไม่รู้
ชอบแบรนด์ที่แบบแพงๆกว่านี้
อ๋อนี่แบรนด์
แล้วก็
เดี๋ยวรอ
ไทย
ใช่
อนาคตเดี๋ยวรออนาคตเดี๋ยวเราทำแพงๆเดี๋ยวขายขวดละ
ใช่
4,000 เดี๋ยวรอเรารวยๆก่อนนะ
บางคนก็บอกโอ้ต้องอย่างง้นอย่างนี้อะไร
เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมรวยผมจะทำยี่ห้อใหม่เป็นหน้าจอน
ครับ อันนี้คล้ายๆลุงพล
เดอะไวท์ เดี๋ยวทำหน้า จอนเดอะไวท์หน้าตาคล้ายจอนเดอะไวท์ขายเป็น 4,000 ในพวกนี้ไฮโซต้องขายให้ 4,000 ขายแพงหน่อย
ฉะนั้นบางคนเขาก็นี่ขวดเท่าไหร่นะครับ
780 ครับ
780 บาท
780 บาท
60 เม็ด
60 เม็ดกินได้1
60 เม็ด
เดือน วันละ26 บาท
ครับก็กินแล้วดีขึ้นพี่ดีขึ้นอันนี้แน่นอนเลยไม่ได้เตรียมกันมาด้วย
ดีขึ้นนะดีขึ้น ดีมากเลย ดีเลย ไม่ได้เตรียมอะเพราะผมไม่ไปแล้ว
จะขับรถมาเตรียมถึงแพร่เลยเหรอ
เพราะผมนี่แหละเพราะผมจะไม่ไปหาหมอละผมเลิกแล้ว
วันนี้ ไม่รู้ล่วงหน้านะว่าจะมา
ไม่รู้ว่าจะมาถ่ายเพิ่งมาโทรหาเมื่อกี้เองตอนที่อยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงจังหวัดแพร่แล้ว
ครับ ครับอันนี้ก็มาถึงแพร่เลย
ครับ
ตอนนี้สุขภาพร่างกายพี่ก็ดีขึ้นแล้ว
ดีฮะดีฮะตอนนี้จะย่างเขาอีก4 เดือนก็67 แล้ว
ครับ
นี่67แล้วท่านอาจารย์จันทร์มีเท่าไหร่ครับ
67 แล้ว
60
6
60ยังสวยอยู่เลยนี่จอจะเล่าให้ฟังผมเคยเห็นรูปท่านอาจารย์จันทร์รัศมีตอนเป็นสาวนะตอนเป็นมะเร็งนะ
ตอนเป็นมะเร็ง
ค่ะ
โอ้หน้าไม่เหมือนอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ไม่เหมือนนี่เลยนะคือเป็นเรื่องปาฏิหาริย์นะ
เป็นยังไงครับเป็นไ
มีไหม มี รูปให้ดูไหมมีรูปให้ดูไหม
มี
เดี๋ยว
เดี๋ยวท่าน
อ๋อ
ให้พี่เขาดูหน่อย
เดี๋ยวขออนุญาตออก
คือคนป่วยแล้วหน้าตามาผ่องใสอย่างเงี้ยจอนแล้วสวยขึ้นมากในพูดตรงๆไม่เหมือนเดิมนะจอนเดี๋ยวจอนดูแล้วจะตกใจ
ครับ คือ
คือเมื่อก่อนหน้าเขาไม่ใช่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวจอนดูภาพ
เอาเปิด
ครับ
เดี๋ยวจอนดูภาพ
ตอน เป็นมะเร็ง
ตอนเป็นมะเร็งด้วยแล้วตอนเป็นสาวกว่านี้ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
มะเร็งขั้นสุดท้ายด้วยนะ
ตอนนั้น
ขั้นสุดท้ายเลยครับ
stage 4
50 48
ตอนนั้น 48เมื่อ 12 ปีที่แล้ว
มะเร็งอะไรครับ
เต้านมเป็น stage 4หมอ
ระยะที่4ด้วยนะ
ค่ะคุณหมอบอกว่ารู้ไหม stage 4หมายความว่าอะไร
เอาดูรูปเอารูป
มาทำไมป่านี้
อ๋อมาช้าไปแล้ว
ใช่
อ๋อหมอบอกมาทำไมป่านนี้
ใช่ที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติ
ผมส่งไปสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
อืม
คือของเราเนี่ยมันจะอิงพวกปาฏิหาริย์
ตอน
ใช่ฮะใช่
เพราะว่าเนี่ยเรามันเหมือนพวกสายปาฏิหาริย์ด้วยกันก็จะเชื่อกันง่ายหน่อยนะท่านวันชนะเนาะ
ใช่ครับใช่
แต่ถ้าเกิดพวกคนละสายกันเนี่ยมันจะเชื่อยากไอ้พวกสายเดี่ยวเสียวหลุดอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเชื่องานพวกเราดู
ครับ อ่ะ
นี่ดูหน้านี่คนเดียวกันนะจอนเมื่อ12 ปีที่แล้ว
เนี่ยเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย
อ๋อนี่ตอนเป็นมะเร็ง
ใช่คุณมะเร็ง
ตอนป่วยเป็นมะเร็ง
เอาภาพให้ดูหน่อยจอนส่งภาพให้ท่านผู้ชมดูหน่อยไม่ได้เดี๋ยวเอาจอนถ่ายมาให้ดูหน่อยขอดูหน่อยผมขอดูหน่อยเดี๋ยวจอนถ่ายภาพหน่อย
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจอดที่กล้องเลยไม่ต้องอินเสิร์ตจอดที่กล้องเลย
ได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
เอา
โอ้
ไม่
คนละคนเลยนะ
อินเสิร์ต
ไม่มีรูปเดี๋ยวรูปถ่าย
จอดที่กล้องเลย
เดี๋ยวรูปถ่ายไป
คนละคนเลยนะจอน
อ่ะ
เดี๋ยวมีรูปเดี๋ยวมีรูป
รูป
ไม่ได้จอนเข้าใกล้กันไม่ได้จอนถ่ายรูปไปหน่อย
เดี๋ยวมีรูปเดี๋ยวมีรูปมีเดี๋ยวรูปมี
เดี๋ยวมีรูปเดี๋ยวเราถ่ายรูปเอาไม่เป็นไร คือให้ท่านผู้ชมรู้นะครับว่าหน้าท่านอาจารย์จันทร์รัศมีเนี่ยเมื่อ12 ปีที่แล้วเมื่ออายุ48เนี่ยตอนนั้นเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่4ซึ่งปกติไม่น่าจะมีชีวิตรอดนะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ท่านมาเป็นคนปกติหน้าตาสวยงามขึ้นนะท่านวันชนะท่านเหมือนได้
อ๋อตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวยังตอนนั้น
ไม่ใช่ยัง
อ๋อไม่เกี่ยวเมื่อ
ยังไม่
โอ้ยัง นี่เพิ่ง
12ปีแล้วไม่เกี่ยว
อ๋ออย่างนั้น
ตอนนั้นท่านตอนหลังท่านมาเป็นร่างของพระแม่รัศมี
พระแม่รัศมี
นางประทับพระแม่รัศมี
คือ ร่างประทับของพระแม่รัศมีท่านก็เลยเป็นมะเร็งเต้านมท่านก็เลยหาย
โอ้โหปาฏิหาริย์นะ
นี่เป็นปาฏิหาริย์ท่านเคยเล่าให้ฟังตอนมารอบแรกแล้วครับ
แล้วก้อนมะเร็งนะ หมอตรวจแล้ว
นี่มีการตอนผมเดินเข้ามานี่มีจุดธูปจุดอะไรป่ะครับ
ไม่ได้จุดมาประมาณอาทิตย์
ไม่ได้จุด
ทำไมผมได้กลิ่นตลอดเวลาเลยอ่ะ
นึงละ ค่ะก็บอกท่านบอกว่าวันนี้จะมี
วันนี้จะมีพวกตัวร้ายมาแล้วสั่งสอนหน่อย
ใช่
เนี่ยผมได้กลิ่นตลอดเวลาเลยเนี่ยผมได้ถามว่าจุดกำยาจุดอะไรมาฮะ
วันนี้จะมีพวกไอ้ตัวแสบมาสั่งสอนหน่อย เนี่ยจอนแสดงว่า
อ๋อไม่ได้จุดเลยเหรอครับ
จอนนี่เป็นคนมีเซนส์นะเพราะเวลาเจออะไรเขาจะขนลุกเขาจะมีกลิ่นธูปกลิ่นอะไร
จะขึ้นไปกราบหน่อยก็ได้
ไม่จุดเลยฮะ
ไม่
ไม่จุด
จอน เขาจะมีเซนส์
ไม่ ได้จุดมา
เพราะมันจุด
เนี่ยผมได้กลิ่นตลอดเลยก่อนถ่ายรายการผมก็ทักว่าพี่
4วัน ไม่ได้จุด 3-4วัน
ท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วเรามาเนี่ยเหมือนสายปาฏิหาริย์
จุด
สายวิทยา
ถ้าจอนไม่มีเซนส์เขาก็จะมาเป็นพิธีกรคู่ผมไม่ได้หรอกคือเขาก็ต้องมีอดีตชาติที่เกี่ยวพันกับผมนะเพราะมันถึงมาร่วมกันได้แต่จอนก็ยัง
ใช่
มะเร็งก้อนขนาดนี้หมอบอกไม่มีเชื้อ
ไม่รู้ตัวตอนนี้
ครับ
ตัดไปแล้วนะ
ก้อนเบ้อเร่อเลยเหรอ
ก้อนเลยครับ
แต่ตอนตรวจว่ามีเชื้อ
มีเชื้อ
แต่พอตัดมาแล้วไม่มีเชื้อ
ไม่มีเชื้อ
ตอนตรวจมันมี8 เซนแล้วทีนี้คุณหมอบอกว่าเปิดปากแผลหน่อยเนาะก็บอกว่าเปิดก็เปิดทีนี้แบบว่าผลออกมาก็เสี่ยงเป็นมะเร็ง 33% แล้วก็เจาะอีก
ครับ
2-3 ครั้งผลออกมาอีก 2-3 ก็บอกเสี่ยงเป็นมะเร็ง 33% แล้วก็
ครับ
ในเวลาไม่ถึง2 เดือนโดนมีดไปแล้ว
ครับ อ๋อโดนผ่าไปแล้ว
ใช่โดนมีดไปมันก็เลยกลายเป็นมะเร็ง
กลายเป็น
อ๋อมัน
เป็น มันโดนมีดค่ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็มันก็เน่า
โอ้
รูเท่าเหรียญ10 อ่ะ
เหรียญ 10 บาท
หน้าอกของเรานี่เหรอ
ค่ะ เน่าทีนี้ปวดจาก8 เซนเป็น16 เซน
มันขยายเท่านึงเลย
ใช่แล้วก็คุณหมอส่งไปเชียงใหม่ไม่ไปก็ถือหนังสือส่งตัวไปกรุงเทพเลยไปสถาบันมะเร็งแห่งชาติที่ข้างรามา
ครับ ครับ ครับ
หมอบอกว่ารู้ไหม stage 4หมายความว่าอะไรเล่ากี่ครั้งก็จะร้องไห้
ครับ ครับ
บอกว่า เนี่ย stage 4แล้วรู้ไหมว่าเป็นอะไร ก็บอกว่ารู้ค่ะมาทำไมป่านี้คุณหมอว่าอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้คุณหมอบอกว่าก็ ทำหนังสือให้บอกว่าขึ้นไปคีโมเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คีโมก็บอกว่าเข็มละ70,000 72,000
เข็มละ72,000
ค่ะตอนนั้นเบิกไม่ได้ด้วยเบิกได้หน่อยเดียวเบิก
ครับ
เบิกได้ 2,662
ได้ 2,000
อ๋อสามีเป็นตำรวจ
บาท
เข็มเท่าไหร่นะ
ใช่
แต่เบิกได้2,000 กว่าบาท 72,000
ครับ เบิร์ดได้เท่าไหร่ครับ
72,000 2,000 และ
ผมว่าฉีดยาให้ผมตายด้วย
72,662 บาท
ทีนี้คุณหมอบอกว่าต้อง7
โอ้เบิร์ดได้ 2,000เองฮะ
เข็ม7 โดสถ้าไม่ถูกก็ต้องเปลี่ยนเป็น120,000นะลูกก็บอกว่าได้คุณแม่มีคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับโอ้ลูกน่ารักมากเลยนะครับ
ใช่ บอกว่าคุณแม่มีคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วก็ฉีดครบ7 เข็ม
ค่ะพอดี
7 7 49ได้500,000ก่อนเลยนะ42 504,000นะ
และสายแสงอีกแล้วทุกท่าน
ใช่ ฉายแสง180,000เบิกได้120,000เยอะหน่อย
อ๋อแล้วก็หายเลย
หายเลย
ครับ
ผ่าตัดออกมานี่ไม่มีเชื้อมะเร็งหายเลย
เชื้อไม่เลยไม่เนี่ยหนังสือยังมีรับรองมา
คุณ หมอก็มีเซนเนาะผ่าปุ๊บคนอื่นก็ต้องใส่สายระยงระยางน้ำเหลือง
ครับครับครับ
ผ่า7 โมง 8 โมงออกจากห้องมาแล้วคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นบ่าย 3จะมาดู
ครับ
แห้งกิ๊บเหมือนกับแบบผ่าไปประมาณเป็นปีอ่ะ
โอ้โห แต่หลังจากนั้นมาก็ต้องมาเป็นร่างรับใช้
ค่ะ
รับใช้พระแม่
แม่
แม่
รัศมี
รัศมีโอ้โหแต่ก็คือ
รัศมีค่ะ ใช่
เรื่องพวกนี้มีจริงนะผมเชื่อนะ
ใช่เพราะว่าแม่อยู่กับเรามาตั้งแต่อายุ20กว่าเราไม่ถวายงานรู้แล้วแบบ
เราไม่รู้ เรารู้แต่เราดื้อ
ใช่ดื้อแบบอายเขาแฟนเป็นตำรวจก็หาว่าเมียบ้า <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แต่สุดท้ายต้องยอม
ใช่เราก็นึกว่าแบบ เหมือนร่างเข้าทรงนึกว่าเป็นแบบนั้น
อ๋อนึกว่าแบบนั้นเราไม่รู้ว่า
ใช่ใช่ไม่รู้นึกว่า
ท่านมาผ่านแค่บอกอะไรเฉยๆเราดูร่างทรงคนอื่นเห็นสั่นปั๊บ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 ก็ไม่ไหวแล้ว
ใช่ท่านมาผ่านประทับอะไรอย่างนี้ ใช่ใช่ กระโดดปึงๆเราก็กลัวอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้มีร่าง
อ๋อแล้วเป็นไหมครับพี่เป็นอย่างนั้น
ไม่เป็น
ไม่เป็นอย่างนั้นท่านไม่เป็นอย่างนั้น
ท่านนั่งนิ่ง
ถ้าเป็นผมลุกนะพี่
เป็นแบบร่
ผมจะเดินออก
ไม่เป็น
างเทพไม่ได้เป็นไหมแบบนั้น
ร่างพระแม่ ร่างไม่ใช่ร่างผี
คือเป็นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะบางท่านอาจจะเชื่อบางท่านอาจจะไม่
อ๋อ
ใช่
เชื่อบางท่านพูดอย่างนี้ก็มาด่าพวกเราอีกอย่างผมเชื่อพญานาคก็มีพระมาด่าผมอีกันะ
เรา ใช่เราบ งคับใครเชื่อเราไม่ได้
ถูกต้องแต่ถ้าคนที่เคยสัมผัสอาจจะ
ใช่ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง
โอเค
มันเรียกว่าอ่านหนังสือคนละเล่มเราอ่านเล่มนี้เราก็เชื่ออีกคนอ่านอีกคนละเล่มคนเราก็เชื่อคนนั้นคนนั้นก็เชื่ออีกแบบเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ส่งท้ายนะ
ค่ะ
ช่วงท้ายละ
กี่นาที โอเค วันนี้เนี่ยผมดีใจนะที่มาเห็นครอบครัวสองท่านเนี่ยถือว่าเป็นกัลยาณมิตรของเราเนาะ
ครับผม ครับ
เราก็จะช่วยคนป่วยกันต่อไปช่วยทุกทางที่เราช่วยได้อย่างที่บอกว่าเราบอกเขา ครั้งสองครั้งเขาไม่สนใจเราก็อย่าไปสนใจก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมของเขาเราก็หาคนต่อไปเรื่อยๆเราจิตบริสุทธิ์ไง
ใช่
ค่ะ
แค่เราคิดแค่นี้เราได้บุญแล้วนะ
ค่ะ
แล้วร่างกายเราจะดีแล้วเดี๋ยวจะมีโชคเดี๋ยวได้บ้านใหม่ เดี๋ยวคอยดูไม่นานนะไม่นานนะผมว่าไม่เกินสิ้นปี65นี่แหละเอาปีกว่าๆนี่แหละอ่ะเดี๋ยวดูครอบครัวนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะ
ครับ
ผมต้องทำประโยชน์ให้ท่าน
คอยดูเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากท่านอาจารย์รัศมีฝากอะไรกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ก็บอกว่าบางทีอย่าเพิ่งเชื่อ ที่ไปคุยให้ทานอย่าเพิ่งเชื่อต้องทานด้วยตัวเอง
ลองดูก่อน
ลองดู
หน้าตาแบบหมอลุงพลอย่างนี้อาจจะขายก็ได้
<laughs> ลองดู ใช่ <laughs> ถ้าของไม่ดีจริงเจ้าของนาคาเทพคงไม่เอาหน้าตัวเองมาใส่
นะ โอ้นี่เรื่องจริงนะเรื่องจริงนะนี่ท่านผู้ชมครับผมมีลูกสาว3คนนะจบมหาลัยดีๆทั้งนั้นเกียรตินิยมระดับ1 2คน แล้วเมียผมก็เป็นเศรษฐีตอนนี้ผมนี่เอาหน้าผมไปใส่เข้ามาด่าทำไม ทั้งขายทั้งแจกพี่วันชนะเห็นไหมมาวันแรกผมไม่ได้ขายพี่นะ
ใช่ใช่
ผมให้พี่จริงไหม 2 ขวดเนี่ยนะแล้วชุดแรกที่ซื้อก็ยังไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วยเห็นไหม
ใช่
ค่ะ
ถ้าขายไม่ได้ก็คืนมาถูกไหม
ใช่
ไม่มีเจ้าของบริษัทคนไหนหรอกอาจารย์ที่แบบจะ คือเราจิตผูกพันอ่ะเราอยากให้เขาช่วยมนุษย์อ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะท่านวันชนะท่านร้อยตรีวันชนะผู้เก่งๆสตชคุยอะไรกับผู้ท่านผู้ชมหน่อย
ผมมีความมั่น
ฝากหน่อยฝากหน่อย
นะครับฝากผมมีความมั่นใจ ในนาคาเทพเพราะผมประสบกับตัวเองมาแล้ว ถ้าท่านมีความมั่นใจเหมือนผม
จะหาย
หายครับแล้วก็ทานได้เลย
ครับ
ครับไม่แพง
เบาหวานความดัน
ครับเบาหวานความดัน
ไขมัน
ไขมันในเลือด
ไขมันในเลือด
และโรคไต
และโรคไต
ค่ะ
โอ้โห4โรคเลยนะ
ครับ
ค่ะ
4โรคที่โรคละไม่ถึง30 บาทก็โรคละ7.50 บาทเองจอน
ครับโอเค
วันนี้สุดอาจอน
ครับผม
ต้องขอขอบคุณพี่วันชนะที่
ครับขอบคุณท่านอาจารย์จันทร์รัศมี
ท่านอาจารย์นะครับ
ค่ะ
ร้อยตำรวจตรีวันชนะนั้นคุณเลยนะ
อำพันพงศ์
อำพัน
อามพันพงศ์ครับผู้ไกล่เกลี่ยสตชและขอลา ผู้ชมไปก่อนนะจอนนะ
โอเค
วันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปอุตรดิตถ์ต่อนี่อยู่จังหวัดแพร่อยู่นะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวกลับอุตรดิตถ์
บ้านกาดน้ำทอง
บ้านการเอาน้อง
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดแพร่สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี
อำเภอเมืองจังหวัดแพร่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับและอย่าลืมบอกกด Subscribe อะไรนะ
ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องนาคาเทพ Channel ทั้ง Facebook และ YouTube นะครับแล้วก็สนับสนุนรายการโดยนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนาคาเทพโอเควันนี้ผมลาก่อนสวัสดีครับ
ถูกต้องถูกต้องสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนาคาเทพ